Go go ไม่จี
อยู่กับพวกเรา ALALA นะคะ
นี่เราก็ไม่ได้ vlog มานานมากๆเลยเนาะทุกคน
แล้ววันนี้ที่ก็สถานที่ก็แปลกมากๆ คือตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินค่ะ ใช่
ทุกคนเราไปที่ไหนกันนะวันนี้
วันนี้เราก็จะไปงาน T-POP Campus Tour ที่หาดใหญ่นะคะ แต่วันนี้ก็จะพาทุกคนไปดูตั้งแต่ sound check เลย แล้วก็ขึ้นเครื่องอะไรเลย แต่ว่าเรามาพี่คินด้วย
ใช่อยู่ข้างๆ
คิน
พี่คิน ALALA นะคะ member คนที่ 5 นี่เอง
วันนี้เราก็จะไปโชว์กับพี่คินด้วย
ตอนนี้เรากำลังหาขนมกินกันอยู่นะคะ
ใช่ค่ะทุกคน
ว้าวน่ากินจัง ALALA ชอบกินขนมนะคะ มาที่นี่เห็นขนมไม่ได้เลย ต้องซื้อ อยาก
Miss Husseini, Chico, please identify yourself.
เห็นไหมอ่ะ เพราะว่าอาทิตย์นี้มีสอบค่ะ แล้วก็วันนี้ต้อง skip โรงเรียนใช่ไหมคะ เพื่อที่จะมาโชว์ เราก็เลย มาทำการบ้านไม่จี โอเค see you.
เรามาถึงหาดใหญ่กันแล้วนะคะทุกคน
เห็นว่าที่นี่ต้องกินไก่ทอดหาดใหญ่นะคะ
จริงเหรอ
ใช่เราน่าจะไม่มีเวลากินแต่อยากกิน
แต่อยากกินนะ โอ้ใช่ใช่ใช่ เขาบอกว่าต้องกินไก่ทอดของที่นี่ แต่ถ้าเรามีเวลาโอกาสก็เดี๋ยวจะสั่งนะคะ แล้วก็รีวิว
ตอนนี้กำลังเดินทางไปไหนคะ T-POP Campus Tour ค่ะ
เจอกันนะคะทุกคน
ก็เพราะเธอนั้นไม่ใช่เขาฉันก็เลยไม่รักเธอ ก็ความรักมันมีเหตุผลที่ไหน ให้เธอรักฉันมาก
안녕하세요 ทุกคนตอนนี้นะคะเรา เฮ้ย เราเพิ่ง sound check เสร็จนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะ ไปแต่งหน้ากันนะคะทุกคน
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าห้องนะคะทุกคน เพราะว่าเราถึงโรงแรมแล้วค่ะ เหมือนมาเที่ยวเลย พี่คิด Yeah. Hey everyone, this is the finished look.
Hi everyone.
Hello. เดี๋ยวเราจะมาดูชุดของทุกๆคนกันดีกว่า เริ่มจาก Chris. Oh.
Today I have a flower
Oh.
and
Okay, and Im.
โอเคนะคะทุกคนตอนนี้มาแบบ comfortable แบบ hoodie นิดนึง แต่ว่า
Okay.
cropped.
Nice. Fit check, fit check, fit check. อันนี้คือ ชุดของมินนี่นะคะ Fallen Angels ค่ะ ตอนนี้เราใกล้จะขึ้นแล้วนะคะ
ตื่นเต้นมากเลยครับ เกร็งหมดแล้ว
ได้ทุกคนตอนนี้นะคะ เรากำลังดูพี่คินอยู่นะคะ
โปรดอย่าเพิ่งไปไหน So baby don't stop keep it coming เธอคือคนในฝันที่กลายมาเป็น
ก็เพราะเธอนั้นไม่ใช่เขาฉันก็เลยไม่รักเธอก็ความรักมันมีเหตุผลที่ไหน ให้เธอรักฉันมากกว่าเขาฉันก็จะไม่รักเธออย่าบอก
ตอนนี้นะคะ พวกเราก็อยู่ที่สนามบินกันแล้ว แต่มีเรื่องเกิดขึ้นค่ะคริสเล่าเลย
ลืมบัตรประชาชนค่ะ ก็วิ่งทั่วสนามบินแล้ว แล้วก็กลับมาเจอที่กระเป๋าค่ะ แล้วก็กลับมาเจอที่กระเป๋า
นี่ค่ะทุกคนพี่คินแอบไปซื้อขนมมานะคะพี่คินมาปิดคลิปด้วยกัน
บอก guilty เกินคิน
แล้วก็พี่จิกเกอร์
พี่จิกเกอร์เดินมาพอดี
วันนี้เราโชว์ที่เดียวกับพี่จิกเกอร์แล้วก็เวลาใกล้ๆกันก็เลยกลับ flight เดียวกันนะคะ แต่ว่าคลิปของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้เนาะ เราจะมีไปโชว์ที่มอกรุงเทพนะคะ BU เนาะ ก็ฝากทุกคน stay tuned ดูให้จบคลิปด้วยนะคะ
Hi everyone ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางไปที่ T-POP Campus Tour อันที่ 2 ของเราแล้ววันนี้
ที่ไหนวันนี้เราโชว์กันที่มอกรุงเทพนะคะ ก็ตื่นเต้นมากๆเลย
ใช่จะได้เจอพี่ๆมอกรุงเทพทุกๆคนก็รอดูกันนะคะ เพราะว่าวันนี้เราเตรียม setlist มาอย่างสนุกแน่นอนค่ะทุกคน
ใช่แล้วค่ะ ก็เดี๋ยวตามพวกเราไปเลยนะคะ
Let's go
คือบอกเลยว่าวันนี้เราแบบ energy ล้นเหลือมากเพราะพรุ่งนี้เรากำลังจะได้ไปไต้หวันด้วยนะ
ใช่ทุกคน
รอดู vlog ได้เลยไปไต้หวัน
วันนี้พวกเราก็จะกำลังเดินทางไปนะคะทุกคนกับรถตู้ที่
คันโปรดของพวกเรานะคะ
เพราะว่าดูนะคะทุกคน นี่มีคอลเลกชันรถด้วย โอ้ว้าว
นี่เราได้ใส่ in-ear แล้วนะคะเฮ้ยขอดูของ you หน่อย โชว์โชว์
เฮ้ยทุกคน
ว้าว ของคริสเป็นสีแดงนะคะทำไมเลือกสีแดงอะคริส
นี่ค่ะสีแดงนำโชคค่ะทุกคน
อ้าวเหรอ
ม่วงนะคะ แล้วก็มีลายเซ็นอิม แล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็นโลโก้ ALALA นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นสีนะคะ silver โลโก้ ALALA นะคะ น่ารักมาก แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น clear ใสแบบ everyday look
เหงื่อแตกหมดเลยทุกคนแต่คือทุกคนที่BU energy ดีมากเลยวันนี้ แบบ energy ดีมาก
ไม่เคยมีใครมาทำให้ฉันเท่าเธอ ไม่ได้ภูมิใจ
ถ่าย with พี่ทิกเกอร์ again บอกเลยนะพี่ทิกเกอร์ร้อน
ร้อนนะ
ร้อนมากจะมาโชว์อะไรบ้างคะวันนี้
ก็มีเพลงของตัวเอง 3 เพลงมี Yeah Shooting Star Are You Okay ปิดหน้าที่
อย่าลืมไปดูเพลงใหม่พี่ทิกเกอร์ด้วยนะคะ Shooting Star บอกเลยว่าคริสชอบมาก
ขอบคุณครับคริส
I love your song so much.
เธอจะไปจากฉันก็เข้าใจ Oh baby baby I'm sorry
พวกเราอยากจะบอกว่าวันนี้อ่ะคือสนุกมาก ๆ เลยนะคะแล้วก็ต้อง
ใช่ค่ะ ทุกคน energy ดีมากๆเลยค่ะ Be you love you guys.
แล้วก็อยากจะขอบคุณพี่ ๆ ทุกคนนะคะ ที่มาดูพวกเราแล้วก็มา support มาเชียร์ให้กับพวกเราแล้วก็พี่คินในวันนี้นะคะ
แล้วก็อยากจะขอบคุณงานมาก ๆ เลยนะคะ Pepsi Presents T-Pop Campus Tour ค่ะ ขอบคุณที่ชวนเรามานะคะ
Thank you.
Love you guys.
See you next vlog.
เธอพร้อมจะอกหักไหม